รองเท้านี้มา เอารองเท้าไม่ใช่รองเท้านักเรียนนะเนี่ย
เออรู้แล้วรู้แล้วนะนี่ให้หนูเอารองเท้าอันนี้มานะหาให้นะ
มันเท่เหรอ
เท่อยู่
อ๋อ
อ่ะ
ชุดสไปเดอร์แมนนี่ก็เท่
อ่ะใส่อีกใส่อีก
แล้วพ่อบอกว่า เผื่อเผื่อเพื่อนบอกว่าโอ้
วันนี้อากาศมันไม่ค่อยอันนี้แล้ว
หล่อจังเลยนะ
เออ อากาศ
ครูไม่ให้ใส่รองเท้านี้มา
โอ้ไม่ใช่คุยใส่อยู่วันนี้ฟรีสไตล์วันนี้ใส่ชุดนั่งชุดเล่นได้ ให้ใส่ชุดเล่นวันคริสต์มาสวันนี้นะ แต่หนูใส่ชุดอะไร
ใส่ชุดสไปเดอร์แมน
แล้วแม่สีแดงเหมือนกัน
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนแปลว่าอะไร
แมงมุม
เออมนุษย์แมงมุม
มนุษย์แมงมุม
แต่ถ้า spider แปลว่าอะไร
แมงมุม
เออแมงมุม
แมงมุม
แมงมุม เริ่มตัวใหญ่แล้วนะเธอน่ะเบียดแล้วเธอต้องไปนั่งเบาะ
แมงมุมแม่ไม้
ทำไมเธอไม่ไปนั่งเบาะดีๆฮะ
แมงมุมไม่ตด
ไม่ตดใส่ถูกหรือยังใส่ถูกหรือยัง
ไม่รู้ว่า
ครบหรือยังครบหรือยังครบหรือยังสอง
เออเออเออ
ยังไม่ครบสองเท้าเลยนะเร็วๆขึ้นมา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันก็ไม่ใส่ ก็ใส่ไม่เป็นไงเด็กจะใส่ไม่เป็นอ่ะ
อือฮึ
เออ มันก็ถูกเขาไม่ดิอ่ะใส่ให้หนูหน่อย
น่าจะอ่าใส่เองสิ
ใส่ไม่ได้
ใส่ได
ห้าย แต่หนู
ดึงต่อ
ฝืนไม่ได้ เอ้ย โอ้ดื้อถือ
วันนี้เป็นวันที่เราสายที่สุดตั้งแต่เคยสายมานะคะทุกคน ตอนนี้แปดโมงเท่าไหร่แล้วไม่รู้
แปดโมงเย็น
แปดโมงเย็น แปดโมงเช้า
แปดโมงเย็น
ผิดทางเด้อผิดทางเด้อที่จะตั้งใจจะใส่นะเออ
สา สา
ไอ้สะ
สาควาย ควาย
โอ้ยแต่มันพูดไม่เพราะ จะให้ยายตีเลย
หนูก็จะให้ยายตีนะ
อืม ให้ครูแล้วตีเพราะว่าพูดไม่เพราะ
หนูยังไม่ได้พูด
ไอ้สากแล้วไง
ขอโทษ
อืม
สัก โทษให้ตัวเองเนี่ย
เฮีย
เออใส่ให้หน่อยใส่ไม่ได้
เดี๋ยวจอดรถก่อนได้ไหมไม่ทางนั้นน่ะถ้าใส่ไม่ได้นะ
โอ้ย เอ้ย จะใส่ไม่ได้แล้วจะใส่แล้วจะเอาเพื่ออะไรอ่ะ แล้วนายจะให้หนูเอามาเพื่อ
มันเพื่ออะไรไม่รู้
ใส่ไม่ได้
โอ้ย โดนศอกแล้วเมื่อกี้โอ้ยขอโทษครับ
ครับ โดนไหลเนี่ยตรงนี้เลย
โดนอะไรอ่ะ
โคตรแรงเลย
โอ้ย
โคตรเจ็บคาราเมลเก็บเบล เต็มคาราเบลเก็บเบลเก็บคาราเมล
เก็บเวล เต็มคาราเบลเก็บเวลนั่นน่ะ
เก็บคาราเมล
เก็บคาราเมลเลยนะ เออ เอ้ย จะตายไหมเนี่ย
นะ ก็บอกขึ้นจะไปจะให้หนู
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง
หรือว่ารถนั่นนกโตโยต้าคอร์ส
มา อ่า
คันนู้นอ่ะเร็วเร็วเร็ว
คนนั่งอยู่นี่
ห่วย
เอาก็หาไม่เจอ
ห่วยห่วย
เอาเลยนะจะ
น่าโกรธนะ
จะ
นะก็โวยวายไปงั้นแหละ
โอ้
อยากให้หนูรีบไงแต่ยังไงนะก็รักหนูนะ
เอาไปเลย
หนูรักน้าไหม
รักอยู่
หอมแก้มหน่อย
โอเค
เสื้อแขนเสื้อแขนยาวอยู่นะ เสื้อแขนยาวอยู่ไหนสรุป
อยู่นี่
จะเอาไหมจะเอาไหม
ไม่
ไม่หนาวเหรอ
ไม่
แน่ใจนะ
ครับ
ถือไปหน่อยไหมเผื่อหนาว
ถือ ไม่ถือไม่ถือละ
เออเดี๋ยวไปเจอกันอยู่อาคารนู้นเด้อ
โอเค
โอเค ตั้งใจตั้งใจทำกิจกรรมนะวันนี้
เก็บคาราเบล โอเค
ถ้าเจอหน้านะห้ามร้องไห้เหมือนปีก่อนนะ
โอเค
โอเค ไป
หนูไม่รอค่าแล้วหรอก
สะพายกระเป๋าดีๆ เดี๋ยวขนมนะไปซื้อมาให้
โอเค อ่ะใส่ตุ๊กตาให้มันดีๆ
อะไร
ใส่ตุ๊กตาให้มันดีๆโอเค
เออใส่แล้วใส่ดีแล้วใส่ดีแล้ว โอ้ยผิด เอานี่ทางนี้ปองนี้ปองนี้ สะพายกระเป๋าสะพายกระเป๋า
แม่ปอมถือว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษรุนแรงมาก
เคยโดนปะล่ะ
ไม่เคย
อยากโดนปะล่ะ
แม่หายแค่บอกเฉยๆ
อ๋อเหรอเหรอโอเคครับตั้งใจนะครับ ตั้งใจทำกิจกรรมนะคะมัน
รู้สึกจะเจ็บตัวเลยเนี่ย
โอ้เหรอ จะเจ็บตัวหมดเลย
รู้สึกจะเจ็บตัวเสียให้ได้
โอ้ยแล้วกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าโอ้ย มีของหล่นไหม
มา
มีของหล่นไหม
ไม่
ไปแล้วไปแล้ว นั่นครับ เพื่อนเขาน่าจะเข้าแถวอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เพราะตอนนี้ก็แปดโมงฝ่าๆแล้ว เขาใส่คริสต์มาสกันหมดเต็มบ้านเต็มเมือง โอ้โอ้ โอ้ยตาย โอ้ย ขี้ดินใครวะ มาจอดมาจอดถมอยู่ข้างๆนี่ ทำ พอเราขับรถเร็วอ่ะ มันก็จะกระเด็นโดนคนข้างหลังมันก็เข้าตานะคะ ประเทศไทย ความจริงถ้ามีกฎหมายปรับนี่คือแบบใครทำเศษขี้ดงขี้ดินหล่นใส่พื้นโซนอะไรนี้ปรับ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 ให้หมดเลย จะได้ทำความสะอาด ปรับให้หมดเลย สงสารพระเจ้า คนที่ขับรถตามกูเนี่ย <laughs> เอ้ย เต็มคาราเบลเก็บเวล วันนี้สายที่สุดในรอบปีเลยนะคะทุกคน จะสิ้นปีแล้วก็เลยสาย โอ้ย ปีหน้าก็สายใหม่ ยี่ <coughs> หนึ่ง แฟดตื่นสาย สอง อาบน้ำ สาม อาบน้ำหลาน สี่ ตัดผมให้ตา ตาก็จะตัดผมนะครับ แต่ตัดง่ายอยู่หรอก ตัดแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ อืม แต่มันทำหลายอย่างของกัน เฮ้ย เขาขึ้นอาคารแล้ว เขาให้ขึ้นอาคารไปแล้ว นักเรียนหายไปไหนหมด โอ้ มาเข้าแถวข้างนอก โอ้ย ฉันนึกว่า ฉันนึกว่าเขาให้ขึ้นอาคารไปแล้ว เข้าแถวข้างนอก เฮ้ย น่ารักสุดๆ <coughs> กล้องฉันก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ กล้องฉันก็อ่านช้ามากเลย แบบว่าอ่านการ์ดได้ช้ามาก ชื่อ ฟรีฟรีเรียบร้อย ถึงโรงเรียนแล้วค่ะ